สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนะนำการใช้งานนะครับ รีเลย์ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวสีแดงตัวนี้ครับ การใช้งาน relay สิบสอง โวลต์นะครับสามารถใช้งานได้หลายลักษณะนะครับ แต่คลิปนี้นะครับผมจะ นำเสนอโดยการเอามาใช้กับ charger ที่ใช้กับงานโซลาร์เซลล์นะครับ charger ตัวสีฟ้านี้นะครับ เหตุผลที่นำมาใช้เพราะว่าปกติ charger นะครับจะมีช่องสองช่องนี้นะครับ สำหรับต่อไฟนะครับ ต่อไฟขนาด สิบสอง โวลต์อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเรานำไปต่อกับ ปั๊มน้ำลักษณะนี้ครับ ปั๊มน้ำ สิบสอง โวลต์พวกนี้ ซึ่งบางตัวนะครับกินกระแสไฟสูง มันจะมีปัญหากับตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่า ตัววงจรเองนะครับออกแบบโดยส่วนใหญ่นะครับ ออกแบบมาใช้กับระบบไฟ ซึ่งนะครับใช้กระแสไม่สูง นะครับ ดังนั้นตัว รีเลย์ตัวนี้จะเป็นเหมือนสะพาน นะครับสะพานให้ ใช้ไฟจากแบตเตอรี่มาหากับ มาสั่งงานปั๊มน้ำให้ทำงานเนี่ย โดยตรงได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยนะครับว่า มีวิธีการอย่างไรนะครับ ส่วนรีเลย์ตัวนี้นะครับ เป็นสินค้าที่ทางร้านขายอยู่นะครับร้าน DIY_INVENTER ถ้า ท่านผู้ชมคิดว่าจะนำไปใช้งานนะครับสามารถ กด link ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ เริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกในการต่อ charger นะครับ มาตรฐานเลยนะครับคือเราจะต่อ แบตเตอรี่เพื่อจ่ายไฟให้กับ charger ก่อนนะครับ ขั้วบวกจะสีแดงตรงนี้นะครับก็ต่อถึงกันนะครับขั้วบวก ต่อไปขั้วลบครับ เส้นที่เขียนนี่คือสมมติว่าเป็นสายไฟนะครับ ต่อไปขั้วลบข้ามมาครับ อันนี้แบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ เมื่อต่อเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราถึงจะต่อ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขั้วบวก ต่อขั้วบวกมา แต่วันนี้เราจะอธิบายในเรื่องของรีเลย์นะครับ พวกนี้คือจะต่อให้มัน ทำงานเฉยๆนะครับ ต่อไปครับมาถึงขั้นของรีเลย์แล้วนะครับ เช่นเดิมครับจะมีช่อง สำหรับไฟเลี้ยงอยู่นะครับ ช่องแรกเป็นไฟเข้านะครับไฟบวก ช่องที่สองเป็นไฟลบนะครับ ดี ซี ลบ ช่องที่หนึ่งคือ ดี ซี บวกนะครับ ส่วนช่องนี้นะครับ เป็น ช่องสำหรับส่ง ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เพื่อที่จะ สั่งให้รีเลย์ตัวนี้ทำงาน ในคลิปคลิปก่อนหน้านี้นะครับ จะเป็นการสั่งโดย บอร์ดควบคุม แต่ในที่นี้เราไม่มีบอร์ดควบคุมครับ เราจะใช้ ตัว charger เลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้ต่อไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงที่ออกมานี่เป็นไฟขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ คือเป็นไฟที่มาจากแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ขั้วลบต่อขั้วบวกก่อนครับ ขั้วบวกต่อไปนะครับขั้วลบ อันนี้ข้ามมานะครับ สองช่องนี้นะครับ ต่อไปครับสัญญาณสัญญาณ นะครับ สั่งงานยังไง ตัวนี้นะครับจะเป็นการทำงานแบบ Active High ครับ คือ เราป้อนไฟขนาด สิบสอง โวลต์เข้าไปนะครับ มันก็จะทำงาน ดังนั้นนะครับ สายไฟเส้นนี้ เราจะจำหานะครับจำหาตัวนี้เลย ลักษณะนี้นะครับ พ่วงหากันเลยครับ เมื่อ เราป้อน ไฟ สิบสอง โวลต์ให้นะครับ ตัวนี้ก็จะทำงาน นั่นเองนะครับ ซึ่ง charger เนี่ย เขาจะมีปุ่มกดนะครับว่า น่าจะเป็นปุ่มนี้ ให้ ตั้งค่าว่า จะปล่อยกระแสนะครับ อย่างเช่น ปล่อยกระแสเฉพาะปล่อยไฟเฉพาะตอนกลางคืนนะครับ หรือว่าปล่อยได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งถ้า ปริมาณของไฟของแบตเตอรี่มันหมด เดี๋ยวมันจะตัดเองนะครับ ตามค่าที่ตั้งไว้ แต่ในบทนี้เราจะไม่กล่าวถึงตรงนั้นนะครับ เราจะกล่าวถึงว่าการใช้งานกับ เอารีเลย์มาใช้งานกับงานโซลาร์เซลล์เนี่ย ทำยังไงนะครับ ต่อไปครับ จะเป็นการจ่ายกระแสนะครับ จ่ายไฟให้กับปั๊มน้ำเพื่อ ให้ทำงานนะครับ รีเลย์ตัวนี้นะครับ สามารถ ทนกระแสได้ที่ สิบ แอมป์นะครับ วิธีการครับเราต่อ ขั้วลบมาหาปั๊มน้ำก่อนเลย จำมาครับ ดึงมาอย่างนี้ก็ได้ ปั๊มน้ำนะครับ ปกตินะครับ ถ้าเราต่อขั้วบวกนะครับ มาหาปั๊มน้ำ ก็จะทำงานเลยนะครับ แต่อันนี้เป็นการต่อตรง ทีนี้เราจะใช้งานรีเลย์ดังนั้นต้องต่อผ่านรีเลย์นะครับ คือ ต่อมาอย่างนี้ครับ มาเข้าที่ช่อง Common ก่อนนะครับ ซี โอ เอ็ม ตัวนี้ ช่องนี้นะครับ ซี โอ เอ็ม Common และก็ออกจากช่องนี้นะครับ เอ็น โอ เอ็น โอ ย่อมาจาก Normal Open นะครับ คือปกติเปิด หมายถึงว่า สอง ตัวเนี้ยนะครับยังไม่ต่อกันนะครับสองตัวเนี้ยยังไม่ต่อกัน ตอนเนี้ย ปัจจุบันที่ยังไม่ต่อส่งสัญญาณให้เนี่ย ขั้วนี้ต่อกันนะครับ เอ็น ซี กับสายคอมกับกับขั้วคอมนะครับ ต่อไปครับ ต่อสายไฟมา ข้ามมาครับ แล้วก็ มาเข้าที่ปั๊มน้ำเลย เมื่อนะครับ มีการสั่งงานนะครับ ปล่อย ไฟนะครับ ตามค่าที่เราตั้งไว้จาก charger มานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะ ทำงานเชื่อมต่อกันครับ จุด common นะครับกับจุด เอ็น โอ จะทำให้กระแสไฟนะครับ ไหล มาตรงนี้ครับ ปั๊มน้ำ ทำงานครับ พอจะเห็นภาพนะครับ ส่วน jumper เราจะสั่งงานโดยไฟ สิบสอง โวลต์เนี่ยให้ ที่เป็นสีเหลืองนะครับ มาอยู่ที่ตัว H เนี่ยก็คือ Active High คือพูดง่ายว่าถ้าเราซื้อไปแล้วไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ การใช้งานจะเห็นว่าไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ